เอาละฮะกลับกันเลยนะอยู่กับช่องนายครับ AMcraf studio นะครับผมวันนี้มารีวิวการ์ด บัดดี้ไฟท์ กันนะครับผมการ์ดที่ผมเพิ่งสั่งไปราคาร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับผมเรามาแกะเลยนะผมแอบแกะไปดูแล้วนะครับผม แกะแล้วนะ วางของไว้ อันนี้ ไม่รู้นะครับผมนะทางร้าน อาร์ แซด ไอ เอ็ม ครับผม นี่นะครับผม บัดดี้ไฟท์ BFT-X CB CBT ศูนย์หนึ่งขีดหนึ่ง คาร์แม็ก Booster Deck นะครับผมหน้ากล่องเป็น มังกรราชมังกรราชันสถานสวรรค์ผู้ชิตบอลบัสจากโรยัลดราโกรยัลนะครับผม โอเคเรามาแกะกันเลยนะครับผม ไม่มีสนามนะครับผม เป็น Booster Deck นะไม่มีสนามอยู่แล้ว ขออนุญาตแกะก่อน โอเคครับผมมา หน้ากล่องนะเป็น มังกรราชันสถานสวรรค์ผู้พิชิตบันบัสดาโกรอเยลนะครับผม มอนเตอร์ไซส์สามนะ power คีนี่ power infinity คีสองแล้วก็เจ็ดพันนะครับผม นำมอนเตอร์ในคำว่าบัสในสนามเรา ให้ชื่อการ์ดหนึ่งใบลงช่อง drop ระหว่าง turn ของเราการ์ดนี้สามารถสามารถถูกทำลายและการ์ดนี้จะไม่สามารถถูก rest ได้ด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่งและการ์ด นี้ไม่สามารถถูก ความสามารถนี้ไม่สามารถถูกยกเลิกได้นะครับผมด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่งนะครับผม Overthrow นะครับผมจะสาม gauge ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ เมื่อตัว Effect Phase จนจบ turn นี้ได้รับให้ Triple Attack นะครับผม เราสามารถใช้ Overthrow ได้เพียงหนึ่งครั้งต่อหนึ่งเกมนะครับผม Overthrow ไม่สามารถถูกยกเลิกได้ด้วยความสามารถของคู่แข่ง ยกเลิกได้และคู่แข่งไม่สามารถลากเคาน์เตอร์ได้และผม Double Attack นะครับผม Dragon World ไซส์สาม นะครับผม ก็มี การตื่นของจักรพรรดิสายฟ้าสีแดงนะครับผม นำการ์ดสู่กองการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge และพลังชีวิตเราได้ความ เราได้พลังชีวิตเพิ่มขึ้นหนึ่งหน่วยจากนั้นถ้า จากนั้นถ้าในช่อง drop เรามีการ์ดที่ชื่อโว ต่างกันสามโวหรือมากกว่านำการ์ด ไม่เกินหนึ่งใบจากช่อง drop เรากลับขึ้นมือผมแล้ว ถ้าในช่อง drop เรามีการ์ดชื่อโวหกโวต่างกันหกโว หรือมากกว่านะครับผม จั่วการ์ดหนึ่งใบและเราได้การตื่นของจักรพรรดิสายฟ้าได้เพียงหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn นะครับผม มาเป็น magic นะครับผม ต่อมาเป็น <coughs> เป็น การตื่นของจักรพรรดิสายฟ้าบัสนะครับผมไซส์สองนะครับผม power เจ็ดพัน defense สี่พันมีสอง critical ครับผม นำกองทัพจักรพรรดิสายฟ้าบนสนามเราหนึ่งใบลงช่อง drop ระหว่าง turn เราการ์ดจะไม่สามารถถูกทำลายได้นะครับผมเคาน์เตอร์เลือก monster counter X เดี๋ยวนะ มันไม่เบอร์ เลือกมันเลือกการ์ดบนสนามเราหนึ่งใบและเราสามารถจ่ายหนึ่ง gauge เพื่อ stand การ์ดที่เลือกนั้นจากนั้นทำชีวิตสี่หน่วยต่ำกว่า stand การ์ดนี้ด้วยนะครับผมใช้ความสามารถนี้เพียงหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn นะครับผม double attack นะครับผม นั่นก็เป็น ผมจะอ่านเฉพาะบางตัวนะครับผมที่เป็นกองทัพนะฮะ เออจะอ่านทุกตัวเลยก็ได้นะครับผม มังกรสวรรค์ชั้นโลกันแฮแอฟ เฮลเอฟเฮเว่น นำนำการ์ดบริสุทธิ์จากกองการ์ดเราเข้าสู่โลการนี้จากหนึ่ง gauge และพลังชีวิตหนึ่งหน่วย เมื่อผู้พิทักษ์บนสนามเราโจมตีนำ monster สนามไม่เกินหนึ่งใบ monster บนสนามไม่เกินหนึ่งใบกลับขึ้นมือเจ้าของ แล้วก็เสียหายสำหรับคู่แข่งหนึ่งหน่วยนะครับผม ตามใครก็ได้นะมั้ง เมื่อผู้สำเร็จโทษบนสนามมาโจมตีทำลาย monster ไม่เกินหนึ่งใบแล้วเขาจะเพิ่มขึ้นหนึ่งหน่วยนะครับผม มี skill penetrate กับ soulguard นะครับผมใช้สอง power แปดพัน defense สามพันสองคีนะครับผม เป็นดาบราชันแห่งการทำลายล้างทริชูล่านะครับผม Equip Cost นำการ์ดบริสุทธิ์จากกองการ์ดเราหนึ่งใบลงช่อง drop นำการ์ดบนสนามเราหนึ่งใบลงช่อง drop และจ่ายสอง gauge counter X ถ้าเรา ถ้าเราสั่ง การ์ดของเราโจมตีสามครั้งหรือมากกว่าใน turn นี้ทำลาย การ์ดบนสนามแข่งหนึ่งใบจากนั้นให้เราคิดสี่หน่วยต่ำกว่า stand การ์ดนี้นะครับผมใช้ความสามารถได้เพียงหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn double attack นะครับผมนะ เจ็ดพันสองคีย์ครับเป็น item แป๊บนึง เทสิบไป วังวนทมิฬ หมุนกลับ ข้างอบิเกลอาซิลนะครับผม skill ไซส์หนึ่งหกพันสองคี power หกพัน defense หนึ่งพันมีสอง critical นะผม ขอขอผมจ่ายสอง gauge เมื่อการนี้เข้าสู่สนามทำลายเวทบนสนามคู่แข่งหนึ่งใบและเราได้ที่เพิ่มขึ้นหนึ่งหน่วยนะครับผม เมื่อการนี้โจมตีทำลายที่บนสนามคู่แข่งหนึ่งใบและสร้างความเสียหายคู่แข่งหนึ่งหน่วย การนี้ถูกทำลายสำเร็จสร้างความเสีย ทำลาย monster บนสนามคู่แข่งหนึ่งใบและนำการ์ดจากกองการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge ครับผมที่ผมอ่านผิด ครับผมแล้วก็มี นักดาบศักดิ์สิทธิ์เซนกอรี่ซอสดากอนนะครับผม นำการ์ดบรรจุจากกองการ์ดเราสองใบเข้าสู่ soul การ์ดนี้และจ่ายสาม gauge กันเลยทีเดียวนะครับผมใช้ใน power และ defense และ critical เท่ากับจำนวน ของการ์ดที่ชื่อโวไม่ซ้ำกัน เพื่อโวไม่ซ้ำกันในช่อง drop นะครับผมมี move move double attack แล้วก็ soul guard นะผมไม่ได้ไม่มีนะ critical ศูนย์นะห้าพันห้าพันใช้สาม ก็บัตเดอะสปิริตนะครับผม S Q S ครับผม จากพลังชีวิตหนึ่งหน่วยเพื่อให้การนี้ได้ power บวกห้าพันใช้ความสามารถที่ได้เพียงหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn นะครับผม skill counter attack นะครับผม จ่ายหนึ่ง gauge เพื่อใช้ความสามารถ เฮ้ยเพื่อให้ความเสียหายที่มันเคยได้รับอะไรวะ เพื่อให้ความเสียหายพลังชีวิต เราได้รับจากการโจมตีลดลงหนึ่งอ๋อเราที่เพียงหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn กล้องมันเบลออ่านไม่ค่อยชัดนะครับผม นะครับผมแล้วก็มี โจ โจนินมังเกสซึมารุนะผม คาตานะโวนะผมหกพันสามห้าพันสาม critical skill move soul guard counter attack นะครับผม ก็นำการ์ด monster นำ monster บนสนามเราหนึ่งใบหรือมากกว่าเข้าสู่ soul การ์ดนี้และจ่ายหนึ่ง gauge counter attack ถ้าถ้าเราสั่งการ์ดของเรา ถ้าเราสั่งการ์ดของเราโจมตีสามครั้งหรือมากกว่าใน turn นี้ call การ์ดนี้โดยไม่ต้องจ่าย call cost นะครับผม คือ call ตอนไหนก็ได้นะครับผม แต่ต้องตีสามครั้งหรือมากกว่านะข้อแม้นะครับผม หากสวมใส่ item อยู่การ์ดในบนสนามจะไม่สามารถถูกทำลายด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่งได้นะครับผม move soul guard counter attack เหมือนที่บอกไปนะครับผม อัศวินแห่งเขี้ยวคู่ เวลเซเลียนะครับผมในการ์ดบรรจุกองการ์ดเราเข้าสู่ soul การ์ดนี้ และจ่ายสอง gauge เมื่อการ์ดนี้ link attack อัศวินใบอื่น stand การ์ดนี้และทำลายการ์ดบนสนามคู่แข่งหนึ่งใบ และใช้ความสามารถได้เพียงหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn นะครับผม ถ้าเราสวมใส่ item อยู่การ์ดนี้ได้รับ penetrate และ move นะครับผมมี skill soul guard นะครับผม แล้วก็มีมังกรสายฟ้าทมิฬ ปู่เจนทูส ปู่เจนทรูส <laughs> ที่กองทัพนะครับผม นำการ์ดสู่จากกองการ์ดเราเข้าสู่ soul การ์ดนี้ด้วยจ่ายสอง gauge เมื่อการ์ดนี้โจมตีและทำลาย monster คู่แข่ง คู่แข่งหรือสร้างคู่แข่ง นำให้คู่แข่งนำการ์ดสู่จากกองการ์ดเราเฮ้ย นำการ์ดจากช่อง gauge หนึ่งใบลง drop นะครับผม จากนั้นถ้าคู่แข่งไม่มีการ์ดในช่อง gauge สร้างเป็นคู่แข่งสองหน่วยนะครับผมคือดูด gauge นะครับผมถ้าเกิดไม่มี gauge ก็ยิงหนึ่ง gauge นะครับผม ถ้าเหลือคู่แข่งนำการ์ดจากช่อง gauge คู่แข่งลง drop นะครับผม ผมพูดรัวไปหน่อยนะครับผมพูดเร็วไม่รู้เป็นที่อะไร เวลาผมอ่านการ์ดผมชอบพูดเร็วนะครับผมมันเป็นนิสัยแล้ว เมื่อการโจมตีของการ์ดนี้ถูกยกเลิกนำการ์ดไปสู่จากกองการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge ครับผม double attack soul guard นะครับผม ประกายแสงสนามรบโบเคนไลท์นะครับผม ไซส์สามเก้าพันหนึ่งพันหกหกพันนะครับผมหนึ่งคีนะครับผมหกพันพูดผิด คอคอสนำการ์ดบนสนามเราหนึ่งใบ นำการ์ดบนสนามเราหนึ่งใบเข้าสู่ soul การ์ดนี้และจ่ายสาม gauge การ์ดนี้ไม่สามารถถูก rest ได้ด้วยความสามารถของคู่แข่ง เมื่อการ์ดนี้โจมตีสร้างความเสียหายคู่แข่งหนึ่งหน่วยนะครับผม มีหนึ่งคีนะครับผม มี skill triple attack กับ soul guard นะครับผมคือหนึ่งคีทำยิงหนึ่งด้วยนะครับเวลาตีนะครับผม เท่ากับก็เท่ากับเหมือนตีสองคี double triple attack ก็คือตีสามครั้งหกคีครับผมประมาณนั้น แต่คือกันไม่ได้แน่นอนสามคีครับผมสร้างความเสียหายแซงแข่ง แต่ถ้าเกิดเจอร่วมมังกรขาวก็อีกเรื่องนะ นำ monster บนสนามคู่แข่ง monster บนสนามหนึ่งนำ monster บนสนามเราหนึ่งใบเข้าสู่ soul การ์ดนี้และจ่ายหนึ่ง gauge การ์ดทุกใบบนสนามและ power บวกหนึ่งพันตามจำนวนอัศวินมังกรหรือกองทัพจักรวรรดิสายฟ้า ชื่อโวไม่ซ้ำกันในช่อง drop นะครับ เมื่อการ์ดบนสนามคู่แข่งถูกทำลายสำเร็จ เราสามารถนำการ์ดสู่จากกองการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge ได้ครับผม Penetrate Double Attack Soul Guard นะครับผม อัศวินมังกร นิโคเทสลานะครับผมสองพันสองพันสองคีนะครับผมไซส์สองนะครับผม แล้วก็มี Impact นะครับผม เป็น คลื่นอัศนีสถานสวรรค์ Roaring Dragon X Tempest Wave นะครับผม เกลไล่ไล่การ์ดนี้ได้เมื่อช่อง drop เรามีชื่อ เรามีการ์ดที่ชื่อโวต่างกันสามโวหรือมากกว่าจากสอง gauge ยกเลิกความสามารถทั้งหมดของ monster สนามคู่แข่ง หนึ่งใบและทำลายการ์ดนั้นนะครับผม จากนั้นถ้าช่อง drop เรามีชื่อโวไม่ ต่างกันห้าโวหรือมากกว่าสร้างความแข่งตามจำนวนไซส์ของการ์ดที่ถูกทำลายนะครับผมถือว่าใช้ได้อยู่นะ นินจาพลังแม่เหล็ก เมกเนโทจิโร่นะครับผม เมกเนโทจิโร่ไม่สามารถ call การ์ดนี้ลงในช่องกลางได้นะครับผมก็นะ ไว้ตีกับ item อยู่แล้วนะ Deploy Magnetic Film Field หากเรามี monster ในช่องซ้ายและขวาและเราไม่มี monster ในช่องกลาง การ์ดทุกใบบนสนามไม่สามารถโจมตี ช่องทางขวาเราได้ อ๋อ และการ์ดทุกใบใน ในสนามคู่แข่งเรา critical บวกหนึ่งครับผมคือ อ๋อ คือบังคับคู่แข่งตีกลางอย่างเดียวกันนะผม แล้ว critical ลบหนึ่งด้วยนะครับผม ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม มี วิชาใยทะแยงมุมนะครับผม ใยนี่ วิชาใยทะแยง <laughs> วิชาใยแมงมุมนะครับผมนะ จากหนึ่ง gauge และพลังชีวิตหนึ่งหน่วย เคาน์เตอร์เลือก item บนสนามไอเลือก item หรือเวทมนต์บนสนาม รวมกันไม่เกินสองใบ ถ้าในช่อง drop เรามีการ์ดสิบใบหรือมากกว่านำ นำการ์ดที่เลือกนั้นทั้งหมดกลับขึ้นมือเจ้าของ ถ้าช่อง drop มีสิบห้าใบหรือมากกว่าทำลายการ์ดที่เลือกนั้นนะครับผม มีการ์ดสิบใบหรือต่ำกว่านะครับผมผมพูดผิดนะครับผมสิบใบหรือต่ำกว่านะครับผมอันนี้ จ่ายสอง gauge สร้างความเสียหายแห่ง ดาบเรื่องชื่อโองาเนะ จิโดรินะครับผม จ่ายสอง gauge สร้างความเสียหาย สร้างความเสียหายจากการโจมตีนี้ ไม่ใช่ link attack จะไม่สามารถถูกลดลงได้นะผมคือลด damage ไม่ได้นะผมเกิดไม่ใช่ link attack เมื่อการ์ดเมื่อเราร่ายเวทมนต์นำการ์ดจากกองการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge และการ์ดนี้ได้ double attack นะครับผม เราสามารถใช้เพียงหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn นะผมผมอ่านผ่านกล้องนะก็อ่านไม่ค่อยชัดหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับผมติดการขัดนิดหน่อยก็ขออภัยนะครับผม จะรีวิวมาเยอะแล้วก่อนที่เราอยากลองเปลี่ยนสไตล์การรีวิวบ้างไง ร่ายการ์ดนี้ได้เมื่อจบ การต่อสู้บนสนามเราผมถูกยกเลิกนะ เมื่อ เมื่อได้เมื่อกะอะไรวะร่ายการ์ดนี้ได้เมื่อจบการต่อสู้ ที่การบนสนามเราถูกยกเลิกจากสังเกตสร้างความเสียหายสำหรับคู่แข่งสองหน่วยและ stand การ์ดนี้บนสนามเราหนึ่งใบจากนั้นหาก การ์ดนี้ไล่การ์ดนี้จาก soul ของกระบวนท่าลับ ค่ายกลสังหารนำการ์ดสู่จากกองการ์ดเรา สามใบเราเข้าสู่ช่อง gauge นะครับผมกระบวนท่าลับ เขี้ยวสายฟ้าผ่าวารีนะครับผมเป็นติดกองทัพนะครับผมไม่รู้จะใส่ดีไหม ก็มี โลโบแห่งตำนานประจำเมืองครับผมฮานาโกะ ดับเบิลยู ซี นะครับผม วางการ์ดนี้ทับ monster ห้องน้ำบนสนามเรา การ์ดนี้ไม่สามารถโจมตีใน Final Phase ได้อ๋อ เคาน์เตอร์นำ item ห้องน้ำจากช่อง drop เราหนึ่งใบไปเรียงไว้ใต้กองการ์ดเพื่อ stand การ์ดนี้ soul guard นะครับผม เอ่อ Illegal Counter นะครับผม skill ยาวซะด้วย รายการนี้ได้เมื่อเรามีมังกรดาวบนสนามเท่านั้นเลือกใช้ความสามารถหนึ่งอย่างอย่าง ได้เพียงหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn นะครับผม เลือกมันเลือกการ์ดบนสนามเราหนึ่งใบและและนำการ์ดจากกองการ์ดเรา การ์ดจากกองการ์ดเราลงช่อง drop ถ้าการ์ดที่ลงช่อง drop นั้น drop จากความสามารถนี้เป็นมังกรดำ เป็น monster มังกรดำนำการ์ดนั้นเข้าสู่ เข้า soul ของการ์ดที่เลือกนะครับผมเคาน์เตอร์พลังชีวิตแล้วก็อีก skill หนึ่งครับผมเคาน์เตอร์พลังชีวิตบวกสองหน่วยนะครับผม ก็นะ ผมอาจจะติดขัดๆหน่อยก็ขออภัยนะผมพูดโดน ขุนนางแห่งเกียวสวรรค์ อืมเกียวสวรรค์สปิลาเลสปิลาเล่นะครับผม เมื่อการโจมตีของกองทัพสายฟ้าใบอื่นแล้วถูกยกเลิก stand การ์ดนี้ใช้ความสามารถได้เพียงหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn นะครับผม ซี หลิงปังยั่งยืนปูโบสนะครับผมอันนี้จะอ่านแค่ชื่อกับ skill นะครับผม ไม่สามารถไม่งั้นคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับผม ไม่สามารถ call การ์ดนี้ลงช่องกลางได้เมื่อกองทัพจักรพรรดิสายฟ้าบนสนามเรา stand ด้วยความสามารถของการ์ดนี้การ์ดนี้เรา การ stand การ์ดนี้ใช้สามารถได้เพียงหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn นะครับผม อ๋อ stand ด้วยความสามารถของการ์ดนะครับผม stand การ์ดนี้ด้วยนะไม่ใช่ มังกรน้ำแข็งร่างเล็กกาซอนนะครับผม ถ้าสั่งการ์ดของเราโจมตีสามครั้งหรือมากกว่าใน turn นี้ เราสามารถนำการ์ดนี้บนสนามลงช่อง drop เพื่อให้ เพื่อนำการ์ดสู่จากกองการ์ดเราเข้าสังเกตแล้วเราจั่วหนึ่งใบนะครับผม เริ่มปวดขา Thunder X War นะครับผม ใต้การนี้ได้เมื่อบนสนามเรามีกองทัพจักรพรรดิสายฟ้าอยู่เท่านั้นนะครับผม ครั้งต่อไปที่พลังชีวิตได้รับความเสียหายกะ ความเสียหายนั้นจะลดลงเป็นศูนย์นะครับผม คำสั่งของจักรพรรดิสายฟ้าใจหนึ่ง gauge การนี้อยู่บนสนามเมื่อการโจมตีของกองทัพจักรพรรดิสายฟ้าบนสนามเราถูกยกเลิก สร้างความเสียหาย สร้างความเสียหายสำหรับคู่แข่งหนึ่งหน่วยและใช้ความสามารถนี้ได้เพียงหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn ครับผม ถ้ากองทัพจักรพรรดิสายฟ้าที่เป็น monster หรือ item บนสนามเราจะต้องออกจากสนามด้วยความสามารถของการคู่แข่ง เราสามารถนำการนี้บนสนามลงช่อง drop ให้การ์ดนั้นยังคงอยู่สนามนะครับผมเป็นการ์ดเซตนะครับผมนะ กระบวนทัพของจักรพรรดิสายฟ้านะครับผม การ์ดเซตอีกแล้วครับการ์ดการ์ดนี้จะอยู่บนสนามนะครับผม monster กองทัพจักรพรรดิสายฟ้าทุกใบได้รับความสามารถ บนสนามได้รับ move นะครับผมนะหากเราสวมใส่ item อยู่นะครับกองทัพจักรพรรดิสายฟ้าทุกใบได้รับ power บวกสองพันนะครับผมเป็นกำลังหลักนะครับผม พัดจักรพรรดิสายฟ้าเหลยหลงนะครับผม จ่ายหนึ่ง gauge พลังชีวิตหนึ่งหน่วย เมื่อการโจมตี monster บนสนามเราถูกยกเลิกนำการ์ดไปสู่จากกองการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge พลังพลังชีวิตเพิ่มขึ้นหนึ่งหน่วยและ stand การ์ดนี้ด้วยนะครับผมก็ ดีนะ ก็ หมัดจักรพรรดิสายฟ้าดรานัคเคิลครับผมจ่ายหนึ่ง gauge monster กองทัพจักรพรรดิสายฟ้า เมื่อ monster กองทัพจักรพรรดิสายฟ้าเราบนสนามเราโจมตี การ์ดนี้ critical บวกหนึ่งนะครับผมคือตีไปบวกคีนี่โกงนะครับผมว่าโกงนะ ไฟฉายสอดส่องนะครับผม นำ monster นินจาที่มีไซส์สองหรือสูงกว่า จากกองการ์ดเราขึ้นมือและสลับกองการ์ดเราไล่ไฟฉายสอดส่องในเพียงหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn นะครับผมจะหมดแล้ว อัศวินแห่งรักฟีเลียนะครับผม อันนี้ผมอ่านนอกหลังกล้องนะครับผม เมื่อการนี้เข้าสนามเราได้เพิ่มขึ้นจำนวนไอเทมที่สวมใส่อยู่บนสนามเราอ๋อ เมื่อการนี้เล่น attack stand การอัศวินใบอื่นบนสนาม หนึ่งใบ เราใช้ความสามารถนี้เพียงหนึ่งครั้งหนึ่ง turn นะครับผม อัศวินแห่งตำนานสายฟ้านิวนะครับผม นิว เมื่อการนี้ link attack กับนักผจญภัยหรือกองทัพจักรพรรดิสายฟ้าถอด soul ไม่เกินสองใบ การ์ดบนสนามคู่แข่งวู้ใช้ได้เลยถอด soul นะครับผม อ่ะ ค้างคาวสีเหลืองนะครับผม เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามเราสามารถทิ้งการ์ดจากบนมือเราหนึ่งใบเพื่อ เพื่อนำการ์ดบริสุทธิ์จากกองการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge จากนั้นถ้าเกิดมี Dungeon Enemy หรือกองทัพจักรพรรดิสายฟ้าใบอื่นอยู่ในสนามเราจั่วเพิ่มมีหนึ่งใบนะครับผม เราจั่วอีกหนึ่ง Deflection นะครับผมรายการนี้ได้เพิ่มความสามารถโจมตีสำหรับชีวิตเรายกเลิกการโจมตี จากนั้นนำการ์ดสู่จากกองการ์ดเราเข้าสู่ ช่อง gauge ตามจำนวนไอเทมบนสนามเราครับผมเหมือนเอาไว้เล่นกับสายไอเทมนะครับผมมั้ง สายไอเทมของอะไรนะไม่ชื่ออะไรนะ จำจำไม่ได้ไอหัวไอหัวทองไอหัวชมพูผิด โถส้วมออนโกฮานาโกะดับเบิลยูซีนะครับผม ไอ้เหี้ยเป็น Impact นะครับผม จ่ายหนึ่ง gauge เลือกใช้ความสามารถหนึ่งอย่างจากด้านล่างนะครับผม skill แรก ถ้าบนสนามเรามี monster ห้องน้ำที่มีใช้สามหรือสูงกว่า สวมใส่ไอเทมห้องน้ำจากช่อง drop ไม่เกินหนึ่งใบโดยไม่โดยไม่ต้องจ่าย Equip Cost นะครับผม นำห้องน้ำไม่เกินสอง skill สองนำห้องน้ำไม่เกินสองใบจากกองการ์ดเราลงช่อง drop และสลับกองการ์ดนะครับผม โอ้ มังกรสายฟ้าทมิฬอีกัสนะครับผม เมื่อการ์ดนี้ถูกทำลายสำเร็จนำการ์ดจากช่อง gauge คู่แข่งหนึ่งใบลง drop นะครับผมที่ skill move นะครับผม จะหมดแล้วนะ Back Reduce นะครับผม จากหนึ่ง gauge การ์ดบนสนามเราได้รับ power ลบหกพันและ defense ลบหกพันวู้ เหี้ยลบหกพันเลยเหรอวะ แต่ไม่ลดคีย์อ่ะ เสียใจ ทายาทของจักรพรรดิสายฟ้า X Junior นะครับผม เมื่อ monster ทุกใบ ทุกใบบนสนามเราที่มีคำว่าบัส ในชื่อการ์ดได้รับ penetrate นะครับผม โอ้จริงจัง และไม่ และอะไรวะ และไม่สามารถนำขึ้นมือได้ด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่ง โอ้ ขึ้นมือไม่ได้ จริงจัง ทายาทของจักรพรรดิสายฟ้าคอสเจอาร์แล้วตัวนี้มาเพื่อตอบโจทย์เลยนะครับผม คือแบบเวลาแบบโดนเด้งขึ้นมือไม่ต้องกลัวแล้วครับผมมาใช้ตัวนี้นะครับผม ทายาทของจักรพรรดิสายฟ้า Cross เจ อาร์ เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนาม เราสามารถทิ้งการ์ดจากบนมือเราหนึ่งใบ เพื่อนำมังกรราชันสถานสวรรค์ผู้พิชิตบานบัสดาโกรอยัลจากกองการ์ดเราไม่เกินหนึ่งใบกลับขึ้นมือสลับกองการ์ดเฮ้ยจริงจังอ่ะ นี่เป็นตัว support ตัวนึงครับผม ถือว่าใช้ได้เลยนะ ครับผม คลื่นสายฟ้าแรงเพลิงแห่งราชันผู้พิชิตนะครับผม ไล่การ์ดนี้ได้เมื่อบนสนามเรามี monster ที่คำว่าบัตในชื่อการ์ดเท่านั้นนะครับผมเลือกกองทัพจักรพรรดิสายฟ้า บนสนามเราหนึ่งใบจนจบ turn นี้ critical ของ การ์ดที่เลือกนั้น ไม่สามารถไม่สามารถลดลงได้ด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่งแล้ว เมื่อการ์ดที่เลือกโจมตีทำลาย monster บนสนามคู่แข่งหนึ่งใบนะครับผม เห็นใช่ไหมกรอบทองนะฮะการ์ดการ์ดหลังกล่องเป็นกรอบทองอะไรวะแจ็คหรือบัตวะ ผมรู้แล้วฮะแต่ผมไม่บอกนะครับผม <laughs> หมัดราชันสถานสวรรค์ผู้พิชิตดาโกแลมเบิร์สนะครับผม อ่าแลมเบิลหรือแลมเบิร์สแลมเบิร์สแล้วกันจานิงเกตเมื่อ monster บนสนามเราโจมตีที่ไม่ใช่ link attack การ์ดนี้รับ power สองพันจนจบ turn เมื่อการ์ดนี้โจมตีถ้า การ์ดนี้มี power หนึ่งหมื่นหรือมากกว่าการ์ดนี้ได้ triple attack นะครับผมคือให้มอนตีเรื่อยๆนะครับผมตีไม่ link attack กันเรื่อยก็บัตอ่ะซิให้ over turn ตีครับผมมาสุ่มหลังกล้องกันดีกว่าครับผม ครับผมมา <laughs> บัตนะครับผมนะ สวยจัง <laughs> ครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ชอบกดไลค์กดแชร์กันนะครับผมด้วยครับไปแล้วบ๊ายบาย